สวัสดีครับ สวัสดี ท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามรับชมเป็ดอี้เหลียงนะครับ นี่เลยก็เป็นเป็ดอี้เหลียงที่สวยงาม พอเราเก็บไข่มาได้นะครับท่านผู้ชม เราก็จะเอามาทำความสะอาดไข่ก่อนนะครับ มาล้างทำความสะอาดไข่ ที่มีขี้เป็ดมีอะไรต่างๆทั้งหมดนะครับ เรา ทำความสะอาดเพื่อ ให้ไข่นั้นสะอาด และไม่มีเชื้อโรค เข้าไปอยู่ในตู้ฟักไข่ของเรานะครับ นี่เลยแล้วก็จะใช้สกอตไบรท์นะครับ ชุบน้ำทำความสะอาด หรือว่าจุ่มน้ำเลยก็ได้ แต่มันมีวิธีไปมากกว่านั้นนะครับ ผ้าเช็ดเช็ดเช็ดเสร็จปุ๊บ เราก็เอาไปผึ่งลมให้แห้งนะครับ อย่างน้อยต้อง 3-4 ชั่วโมงนะครับ ผึ่งให้แห้งเสร็จปุ๊บ เราก็จะรวบรวมไข่นะครับ เอาไว้ให้ได้มากที่สุดนะครับ ก่อนที่จะเข้าตู้ฟัก สามารถรวบรวมได้ 7 วันนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเอามาเข้าตู้ฟักในอุณหภูมิที่ 37.5 นะครับ ความชื้นที่ 75 ครับ นี่ ไข่ที่เราจะรวบรวมเอาไว้เข้าตู้ฟักนะครับ เรามีตู้ฟักทั้งตู้พันและก็ตู้500 ฟอง โอ้โห ไข่เราก็จะออกอย่างนี้กันทุกวันนะครับท่านผู้ชม เสร็จแล้วเราก็นำไข่เข้าตู้ฟักครับ ใช้เวลาในการฟักที่ 28 วันนะครับ หลังจากที่เอาเข้าตู้ฟักครับ วันที่เราเอาเข้าตู้เราก็นับหนึ่งเลยครับผม เสร็จแล้วพอเอาเข้าตู้ฟักได้ 7-8 วันเราก็ มาส่องไข่เชื้อกันครับท่านผู้ชม ส่องไข่เชื้อเสร็จนะครับ เราก็มาคัดไข่ที่ไม่มีเชื้อออกนะครับ ไข่ ที่ตัวไหนที่มีเชื้อเราก็ถือว่าผ่านนะ เสร็จแล้ววันที่ 26 หรือวันที่ 21 เขาก็จะเจาะมาแบบนี้ครับท่านผู้ชม เจาะ พะเยอะพะแยะออกมาอย่างนี้นะครับ ที่ท่านเห็นอยู่เนี่ย เริ่มเจาะแล้วบางตัวก็ออกก่อนนะครับ ทิ้งเพื่อนไว้ก่อนเลย ออกมาชมโลกไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็กำลังจะออกตามมานะฮะวันที่ 26 หรือ 27 นะครับ พอเสร็จแล้วแบบนี้นะครับท่านผู้ชม เราก็จะได้เป็ดน้อยนี่เลยนะครับ มาตามนัดแน่นอนนะครับ ไม่เกินวันที่ 28 เป็ดอี้เหลียง ออกวัน 28 เนี่ยออกแน่นอนครับเสร็จแล้วเราก็พอเป็ดน้อยออกแล้วใช่ไหมครับเราก็จะคัด ลูกเป็ดเนี่ยออกมาจากตู้ฟักเลยครับผม หลังจากที่เขา ได้ ฟักออกมาแล้วประมาณ1วันนะครับ1วันนะฮะท่านผู้ชมเราก็จะเอาออกไปเพื่อเตรียมที่จะ อนุบาลต่อไป
เพื่อที่จะนำไป อนุบาลต่อครับ
เห็นไหม แม่บ้านผมก็ เอาออกเลยนะครับตัวไหนที่ดีดออกมาแล้วแล้วขนฟูๆเนี่ยก็จะออกไป เพื่อเตรียม ไปยัง ที่นะครับสถานที่อนุบาลลูกเป็ดนะครับโดยใช้หลอดไฟนะฮะ ดูนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตู้นะครับที่ออกไล่ๆกันเลยนะครับเราก็ จะเอาไข่นะครับบางตัวเราก็ช่วยนิดๆหน่อยๆนะครับแต่อย่าไปแกะ พอออกมาเสร็จเราก็จะอนุบาลลูกเป็ดนี่นะครับเปิดหลอดไฟให้เขาได้รับความอบอุ่นครับท่านผู้ชม เปิดหลอดไฟไว้ตลอดคืนนะฮะส่วนกลางวันเนี่ยถ้าเขาได้รับอุณหภูมิที่เหมาะสมเราก็ไม่ต้องเปิดไฟนะถ้ามันร้อนเราก็ไม่ต้องเปิดไฟนะครับเดี๋ยวเป็ดจะเป็นเป็ดย่างซะก่อนนะครับ ให้มีพื้นที่ที่เขาได้เดินหนีออกจากหลอดไฟนะครับ เราจะอนุบาลในแบบนี้7วันครับพอ7วันเสร็จปุ๊บเราก็จะนำไปส่งลูกค้าครับท่านผู้ชม แล้วเราก็ เอาเป็ดนะครับเตรียมส่งลูกค้านะครับเพราะว่าลูกค้าเราก็จะนัดกันตลอดนะครับตอนนี้เรามีลูกเป็ด จำหน่ายทุกเดือนนะครับแล้วก็ลูกค้าติดตามมาจากทางช่อง YouTube แล้วก็ทาง Facebook นะครับขออภัยพูดผิด เสร็จแล้วเราก็จะเอาเข้ากล่องครับกล่องตัวนี้ก็จะเป็นกล่องถาดแบนนะฮะ ไม่เกิน50ตัวแต่ละช่องเนี่ยเราก็จะใส่ประมาณสัก12ตัวนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมีแตงปาดปักแตงให้เขาไปกินน้ำทางน้ำนะครับผม แล้วก็จะนับจำนวนเช็คจำนวนเสร็จเลือกตัวเป็ดที่แข็งแรงส่งให้ลูกค้า นะครับแล้วก็จะมีพนักงานเนี่ยอันนี้ก็เป็นภรรยาผมแหละ นะครับก็ เสร็จแล้ว ก่อนที่เราจะ เอาเป็ดเข้ากล่องนะครับบอกเลยว่าเราต้อง ให้เป็ดกินน้ำกินวิตามินนะครับเสริมความแข็งแรงลดอาการเครียดของลูกเป็ดนะครับที่สำคัญต้องดูด้วยเห็นไหมลูกเป็ดอี้เหลียงแท้ต้องตีนส้มปากส้มแบบนี้นะครับในแรกเกิด7วันนะครับ เมื่อกี้พูดถึงเรื่องเราต้อง อนุบาลลูกเป็ดก่อนจะส่งเนี่ย เราอย่าลืมให้วิตามิน กินไปก่อนให้น้ำกินไปก่อนนะครับให้อาหารกินไปก่อนสัก 1-2 ชั่วโมงนะครับก่อนที่เราจะเป็ดลงกล่องเนาะเพื่อให้เขาอิ่มแล้วก็ ผ่อนคลายลดความเครียดนะครับเสร็จแล้วเราก็โทรหารถส่งหรือไม่ก็ตั้งแต่ตอนเช้าเราก็โทรหารถส่งนะครับนัดกันว่าจะมาถึงกี่โมงแต่ผมแนะนำเลยนะครับว่า ให้ไปถึงก่อนรถส่งนะครับหรือว่าบางทีถ้าเราส่งชำนาญเสร็จแล้วเราก็กะเวลาได้ถูกนะครับอันนี้ก็ กำลังจะล็อกกล่องนะครับ